18 ปี เป็นดาวรุ่งประกบนุ่นวรนุช ปูเป้ เกศรินทร์ ถูกวิจารณ์ช่อง 7 กล้าดันเป็นนางเอกได้ไง ปูเป้ เกศรินทร์น้อยผึ้ง ที่ผลงานละครเรื่อง คุณหนูเรือนเล็ก เรตติ้งกำลังพุ่งเอาพุ่งเอาซะจนผู้ใหญ่ยิ้มแก้มปริกับฝีมือของนางเอกใหม่คนนี้ จนวางตัวลงละครเรื่องใหม่ ประกบนางเอกรุ่นพี่ นุ่น วรนุช ภิรมย์ภักดี จากนางเอกสาว ปูเป้ เกศรินทร์ โพสต์คลิปจากละครบ่วงวิมาลา ผลงานคู่พระเอกมิกค์ ทองระย้า ลงอินสตาแกรมส่วนตัว แล้วเจอคอมเมนต์บูลลี่หน้าตาและการแสดง แถมลามไปถึงผู้จัดละครหนิงปณิตา ด้วยจนเกิดประเด็นดราม่าคอมเมนต์กันเดือดสนั่นโพสต์ดังกล่าว เป็นนางเอกได้ไงไม่เห็นสวยเลย เล่นก็งั้นๆ ช่องดันกันจริง คนเล่นเก่งกว่ากลับไม่ได้บทดีๆ เหมือนเดิมไม่พัฒนา ไม่เหมาะกับมิก เคยเห็นผู้จัดให้ข่าวว่าพยายามพาไปดูแลนั่นนี่ พี่ๆดารา มิก เปรี้ยว เข้ม มุกดา คอยช่วยได้แค่นี้จริงๆ ตัวประกอบยังเล่นดีกว่า ด้านนางเอกสาวก็ได้เข้าไปคอมเมนต์ตอบด้วยว่าแบบนี้ก็แรงไปนะคะ หนูขอโทษนะคะ ที่ยังทำได้ไม่ดีพอในสายตาคุณ หนูรู้ตัวว่าหนูไม่ใช่นางเอกที่สวยที่ดังที่คนรักมากมาย แต่หนูก็มีความตั้งใจ ใส่ใจ พยายามพัฒนาปรับปรุงทุกๆคอมเมนต์ที่ว่าหนู คุณรู้ไหม ละครเรื่องนี้กว่าจะถ่ายจบหนูผ่านอะไรมาบ้าง หนูอาจจะยังไม่ดีในสายตาใครๆ อันนี้หนูไม่เป็นไร แต่อย่าดึงแม่ดึงพี่ๆหนูมาเกี่ยวข้องค่ะ เพราะเขาทุกคนช่วยหนูดูแลหนูเป็นกำลังใจให้หนู ทำให้หนูมั่นใจในตัวเอง มั่นใจในสิ่งที่ไม่คิดว่าตัวเองจะทำออกมาได้ดี และจนวันนี้ละครถ่ายจบ เขาก็ยังเป็นกำลังใจที่ดี คอยสนับสนุนในทุกๆวันที่ละครออนแอร์ คุณผิดหวังไม่ชอบในตัวหนูได้ แต่หนูไม่อยากให้แม่และพี่ๆต้องมารู้สึกเสียใจหรือรู้สึกแย่กับคอมเมนต์ที่กล่าวถึงเขาแบบนี้ คำพูดบางคำมันอาจจะไม่มีความหมายสำหรับใครๆ แต่สำหรับหนูมันแย่มากๆค่ะ ด้านคนเขียนบทก็เข้ามาคอมเมนต์บอกด้วยว่า ในฐานะคนเขียนบททีแรกก็คิดไม่ออกค่ะ แต่พอเห็นน้องแสดง ภาพวิมาลาที่คิดตอนเขียนคือใช่นะคะ วิมาลาเป็นคนที่ต้องไขว่คว้าหาโอกาสด้วยตัวเอง